อ่ะใบแรกขึ้นมาใบ2ใบที่3นะคะอ่ะมาดูกันใบแรก เห็นไหมการเดินทาง ไพ่ใบนี้คือการเดินทางนะคะไม่ว่าจะเป็นการไปทำงานก็ดี ไปท่องเที่ยวก็ดีหรือไปทำบุญก็ดีนะคะวันนี้มีเกณฑ์การเดินทางทางไกลนะคะมีเกณฑ์การเดินทางทางไกลเดินทางต่างประเทศนะคะหรือข่าวดีกำลังจะเข้ามาหาคุณนะการเดินทางนะคะมีความโชคดีมีข่าวดีจากการเดินทางนะคะเป็นพลังงานที่ดีมากๆเป็นพลังงานของคนเก่งคนที่มีความกล้าหาญคนที่จะต้องตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะเป็นพลังงานที่บอกเลยว่าดีค่ะนะพลังงานชาริออตนะคะอัศวินพลังงานการเดินทางไพ่ใบต่อมาค่ะ3ไม้เท้าก็พลังงานใบนี้นะคะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือสนับสนุนมีหุ้นส่วนที่ดีมีเพื่อนที่ดีมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ การงานมั่นคงนะไพ่ใบนี้มีโอกาสเดินทางต่างประเทศสื่อสารนะคะค้าขายหรือติดต่อกับชาวต่างประเทศด้วยนะคะเป็นพลังงานที่ดีมากนะใบที่3ค่ะ The Magician โอ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ <laughs> พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ขึ้นมานะคะแล้วก็เนี่ยที่เราเปิดเนี่ยคือเป็นพลังงานขององค์พ่อพระพิฆเนศที่อยากจะสื่อสารกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นขึ้นไพ่ใบนี้มาค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะครูบาอาจารย์ปกปักรักษาคุ้มครองคนที่อยู่ในคลิปนี้คนที่ฟังคลิปนี้นะคะปรารถนาสิ่งใดคุณจะได้คุณจะสำเร็จนะคะจาก1พรสวรรค์ของคุณเองนะคะพรสวรรค์บวกพรแสวงคือการลงมือทำของคุณนะ สิ่งที่คุณจะได้มาด้วยตัวคุณเองด้วยนะคะส่วนหนึ่งนะการที่คุณตั้งใจลงมือทำอะไรสักอย่างคุณทำแล้วอ่ะ สิ่งที่หนุนนำคุณคือครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนี่สามใบนี้เป็นพลังงานที่ดีมาก